กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเอง ซึ่งใน patch 3.3 นี้นะครับก็จะมีตัวละครใหม่จะเข้ามาให้เราเล่นอย่างตัวละครอย่าง wanderer กันนั่นเองนะหลายๆคนเนี่ยครับที่ต้องการที่จะเปิดตัวละครอย่าง wanderer หรือละมุดเนี่ยก็กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าตัวละครอย่าง wanderer หรือละมุดเนี่ยใช้ artifact เซตอะไรดี ใช้อาวุธอะไรได้มั่ง และมีการเล่นกับทีมเนี่ยเราจะเล่นกับทีมไหนดีนั่นเองนะหลายๆคนนะครับก็น่าจะกำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพรีวิวตัวละครอย่างสคารามุตแบบละเอียดยิบเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธ artifact ทีมตัวละครในการเล่นเนี่ยครับว่าตัวละครอย่าง wanderer หรือละมุดเนี่ยมันเล่นยังไงมี artifact ใช้ยังไง และมีอาวุธอะไรใช้อะไรดีกันนั่นเองนะครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกนะครับเราต้องมารู้หน้าที่หรือว่ารู้ข้อมูลตัวละครอย่าง wanderer กันก่อน ซึ่งตัวละครอย่าง wanderer หรือสคารามุตเนี่ยครับใช้อาวุธเป็นสื่อเวท มีธาตุเป็นธาตุลม และมีการเติบโตนะครับเป็น cri rate ซึ่งจะมี cri rate อยู่ที่ 24.2%ที่เลเวล 90 กันนั่นเองนะครับผม และตัวละครอย่างสคารามุตหรือ wanderer เนี่ยมีหน้าที่ภายในทีมคือเป็น hyper carry on field คือสร้าง damage บนสนามคล้ายๆไซโนหรือเซียวนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวของสคารามุตนะว่าสคารามุตเนี่ยมีหน้าที่อะไรภายในทีม ต่อมาเนี่ยครับเรามาเริ่มกันที่สกิลธาตุของ wanderer กันนั่นเองนะ ซึ่งสกิลธาตุเนี่ยครับเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายลมไปยังบริเวณรอบๆ และจะเข้าสู่สถานะ Wild Favors ซึ่งในสถานะนี้เนี่ยครับเราจะไม่สามารถใช้การโจมตีพุ่งลงจากอากาศได้ และในสถานะนี้เนี่ยการชาร์จโจมตี และการโจมตีปกติจะแรงขึ้น และการชาร์จโจมตีของสคารามุตเนี่ยครับจะไม่เสีย stamina นั่นเอง ในสถานะนี้นะครับตัวของ wanderer หรือสคารามุตเนี่ยจะใช้แต้มคูโกเรียวกุเพื่อรักษาสถานะการลอยตัว และเมื่อ dash ก็จะใช้แต้มโคกุเรียวกุเช่นเดียวกันครับ หรือก็คือเราสรุปง่ายๆเนี่ยคือการกระทำทุกๆ อย่างในสถานะนี้ไม่ว่าจะเป็นการลอยสูงขึ้นการ dash การอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะใช้ แต้มโคโกเรียวกุทั้งหมดเลยนะครับผมและสกิลธาตุนี้เนี่ยมี cooldown ที่ 6 วิ และมีแต้มคูโกเรียวกุตอนเริ่มให้เราเนี่ยคือ 100 แต้มนั่นเองนะ ต่อมาเนี่ยครับเรามาต่อกันที่ ulti ของสคารามุส ในส่วนของ ulti ของสคารามุสเนี่ยครับมันเข้าใจง่ายมากเลยครับแบบ เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเมื่อเราใช้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 5 ครั้งแค่นั้นแหละครับ และหากอยู่ในสถานะ Wild Favor ของสกิลธาตุและเราใช้ ulti เนี่ยมันจะสิ้นสุดสถานะ Wild Favor ทันทีก็คือ ulti เนี่ยครับเหมือนเป็นตัวจบ rotation นั่นเองนะ เหมือนเราบินเสร็จปุ๊บแล้วโจมตีโจมตีแล้วพอแต้มคูกุแล้วกูเราใกล้หมดเราก็ใช้ ulti เพื่อเป็นการจบ combo หรือ moveset ของละมุดนั่นเอง ซึ่ง ulti ตรงนี้นะครับจะมี cooldown ที่ 15 วิใช้พลังงานธาตุทั้งหมด 60 หน่วยนั่นเองนะครับผม ต่อมาเนี่ยครับเรามาต่อกันที่พรสวรรค์ของตัวสคารามุตอย่างพรสวรรค์ Jade Creme Flower กันนั่นเองนะครับผมซึ่งพรสวรรค์นี้นะครับเมื่อเราใช้สกิลธาตุหากสกิลธาตุเนี่ยมีการดูดธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งหรือธาตุสายฟ้าเนี่ยจะทำให้เกิด buff ต่างๆ ดังนี้นะครับผมหากเราดูดธาตุน้ำได้เนี่ยแต้มคูโกเรียวกุตอนเริ่มเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 120 หน่วย หากเราดูดธาตุไฟได้เนี่ยครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวสคารามุต30%หากเราดูดธาตุน้ำแข็งได้เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราฮีให้ตัวของสคารามุตเนี่ย 20%และหากเราดูดธาตุไฟฟ้าได้เนี่ยครับจะทำให้การชาร์จโจมตีการโจมตีปกติโดนมอนเนี่ยครับจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวสคารามุสเอง 0.8 หน่วย โดยมันจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.2 วินั่นเองนะ ซึ่งไอพรสวรรค์ตรงนี้นะครับมันสามารถได้ buff สูงสุดเนี่ยคือ 2 ธาตุอย่างเช่นเราดูดธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยเราก็จะได้ทั้ง buff ทำให้แต้มคูโกเรกุเพิ่มขึ้นเป็น 120 หน่วย และธาตุน้ำแข็งก็จะได้อัตราคีเพิ่มอีก 20%อย่างนี้นะครับผมในส่วนของพรสวรรค์ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นพรสวรรค์ดูดธาตุแล้วก็ได้ buff แค่นั้นแหละครับ ต่อมามาที่พรสวรรค์ Glasses of Reverie ไอพรสวรรค์นี้นะครับผมบอกตามความจริงมันดูอ่านเยอะมันน่าจะมีอะไรดีแต่เอาความจริงเลยครับพรสวรรค์นี้แม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยครับแม่งโคตรมีมเลยเดี๋ยวผมจะบอกทำไมมันถึงไร้ประโยชน์อย่างแรกเราไปรู้มันก่อนว่ามันทำอะไรได้ คือพรสวรรค์นี้นะครับภายใต้สถานะ Wild Favor เนี่ยเมื่อเราโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีโดนมอนเนี่ยมันจะมีโอกาส 16%ที่จะได้รับ buff Descent เมื่อเราได้ buff Descent แล้วเนี่ยครับแล้วเราทำการ dash ในสถานะ Wild Favor เนี่ยมันจะลบ buff Descent นั้นออก และจะทำให้การ dash ในครั้งนั้นเนี่ยครับไม่ใช้แต้มคูโกเรกุนั่นเองและหลังจากที่เรา dash ไปเนี่ยมันจะยิงลูกธนูลมออกไป 4 ลูก โดยมันจะสร้างความเสียหายลมเป็น 35%ของพลังโจมตี และตอนที่ชาร์จโจมตี หรือโจมตีปกติ หากมันไม่เกิด buff Descent เนี่ยครับมันก็จะเพิ่มโอกาสในการเกิดครั้งต่อไป โดยจะเพิ่ม 12%ในทุก 0.1 วินั่นเองนะครับผม และจะตัดสินมากสุด 1 ครั้งเนี่ยว่าจะเกิด buff หรือไม่เกิดนั่นเองเรามองแล้วมันก็วิ่อาจจะเป็น buff ช่วยเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ แต่พอผมไปคำนวณมาแล้วเนี่ยมันโคตรมีมเลยครับมันเบามากอย่างเช่น สมมุติตัวของ Wanderer เรามีพลังโจมตีที่ 2,000 หน่วย และเรา dash ไปเนี่ยมันใช้ 35%ของ 2,000 หน่วยพอเราไปคูณตัวคูณนู่นตัวคูณนี่อะไรเสร็จเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ 600 กว่าๆครับ damage ออกไป 4 ลูก 6 4 24 ช่วยสร้าง damage 2,000 หน่วยครับ โคตรเบาเลยครับ ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 หน่วยอะกรณีเราไม่ได้ buff เลยนะ 2,000 3,000 หน่วยอะเบามากอะสมมุติเราได้ buff ตรงนู้น buff ตรงนี้ อาจจะขึ้นไปสักลูกละ 2,000 หน่วย 4 ลูกก็แค่ 8,000 damage มันเบาอะครับ ผมว่ามันเสียเวลาที่เราจะ dash เราสู้เอาการ dash 8,000 damage ตรงนั้นเนี่ยไปตีปกติทีละหมื่นดีกว่า เชื่อผมนะพรสวรรค์นี้มีเหมือนไม่มีอะเป็นพรสวรรค์แบบ เอาติดตัวไว้เท่เฉยๆครับพรสวรรค์นี้นะ ต่อมาเนี่ยครับเรามาต่อกันที่กลุ่มดาวของตัวของ Wanderer นั่นเอง ในส่วนของกลุ่มดาวที่1นะครับเมื่ออยู่ในสถานะ Wind Favored เนี่ยความเร็วในการโจมตีเพิ่ม 10%และลูกธนูจากพรสวรรค์ Glasses of Reverie ที่ยิงออกมาเนี่ยมันจะสามารถทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมได้อีก 25%ของพลังโจมตี ซึ่งใน C1 เนี่ยนะครับผมมองว่ามันดูดีแค่ความเร็วในการโจมตี 10%เฉยๆเลยครับไอ เพิ่มความแรง Glasses of Reverie อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมีมอะ เพิ่มแรงไปอาจจะเพิ่มจาก 8,000 เป็นหมื่นกว่าๆอย่างเงี้ยแต่ผมมองก็ไม่คุ้มอยู่ดีไอ้เพิ่มความเร็วในการโจมตีอะดีครับเพราะว่าเราจะได้ทำการตีได้เพิ่มขึ้นมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะ ในส่วนของ C2 นะครับในสถานะ Wild Favor เนี่ยความเสียหายของ ulti เนี่ยจะแรงขึ้นตามแต้มของคูโกเรียวกุ โดยทุก 1 แต้มนะครับจะทำให้ ulti เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่ม 4%และด้วยวิธีนี้เนี่ยครับจะทำให้ ulti สร้างความเสียหายได้มากสูงสุดถึง 200%เลยนั่นเอง ในส่วนของ C3 นะครับก็คือเพิ่มเวล ulti ขึ้น 3 เวล ในส่วนของ C4 เนี่ยครับเมื่อเราใช้สกิลธาตุแล้วได้รับ buff จากพรสวรรค์ Jade Claim Flower แล้วเนี่ยครับจะทำการสุ่ม buff ที่ยังไม่ได้รับอีก 1 ชนิดเพิ่มให้เรานั่นเองนะ สมมุติเราดูดธาตุน้ำไปแล้วเนี่ยครับเราได้ buff ธาตุน้ำไปแล้วส่วนอีก 3 ธาตุเรายังไม่ได้ดูดไปมันก็ไม่ได้ buff แต่ไอพรสวรรค์ตรงนี้เนี่ยครับมันก็จะสุ่มสมมุติเราดูดธาตุน้ำไปแล้วเราโชคดีสุ่มได้ธาตุไฟก็จะได้รับ buff 2 ตัวไปเลยนั่นเองนะและจะสามารถได้รับ buff จาก Jade Claim Flower สูงสุดถึง 3 ชนิดนั่นเองนะสมมุติเราใช้สกิลธาตุแล้วดูดธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งไปแล้ว อีก 2 ธาตุที่เรายังไม่ได้ดูดก็คือธาตุไฟและธาตุไฟฟ้า สมมุติเราสุ่มได้ธาตุไฟก็จะสามารถมี buff ได้สูงสุดถึง 3 อันนั่นเองนะครับผมมาใน C นี้ก็คือเหมือนดูดธาตุไปปุ๊บแล้วก็สุ่มเพิ่มให้ 1 อัน และก็จะสามารถดูดได้มากสุด 3 อันนั่นเองนะ ในส่วนของ C5 เนี่ยครับคือเพิ่มเวล ulti 3 เวล ในส่วนของ C6 นะครับในสถานะ Wild Favor เมื่อการโจมตีปกติโดนมอนเนี่ยมันจะเพิ่มการโจมตีปกติอีกหนึ่งครั้งตรงตำแหน่งที่โดนมอนนั่นเองนะซึ่งจะสร้างความเสียหายเป็น 40% ของความเสียหายเดิม และจะนับว่าเป็น damage จากการโจมตีปกติ และเมื่อแต้มของโคโกเรียวกุของตัวของ wanderer เนี่ยต่ำกว่า 40 หน่วย มันก็จะฟื้นฟูแต้มโคโกเรียวกุให้ 4 หน่วย โดยทุก 0.2 วินะครับมันจะฟื้นฟูแต้มได้มากสุด 1 ครั้ง และมันจะเกิดขึ้นได้มากสุดเนี่ยครับก็คือ 5 ครั้งนั่นเองนะ ในส่วนกลุ่มดาวของละมุดเนี่ยครับผมมองว่าจริง ๆ มันไม่ต้องเปิดก็ได้ครับตัวของละมุดเนี่ยผมมองว่ามันครบเครื่องตั้งแต่ C0 แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณมีงบและอยากให้ละมุดแรงเนี่ยก็อาจจะเปิดแค่ C2 บอกครับผมมองว่า C2 ก็พอแล้ว ถ้าใครไม่มีงบเนี่ยแล้วก็คิดว่าตัวละครละมุดเป็นตัวละครที่ถูกหั่นแขนหั่นขามาลงใน C ไม่ครับเพราะว่า C มันเฉยๆมากเลยครับสำหรับผมผมมองว่า C มันเฉยมากเทียบกับตัวละครอย่างนินลูนาฮิดะพวกนี้เนี่ย C ของตัวละครพวกนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวของลามุดอีกนะ ผมมองนะอันนี้เป็นมุมมองของผมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเปิดจริงๆ ผมก็เอาแค่ C0 พอแล้วครับผมไม่ไปต่อแล้วล่ะ C อื่นมันผมรู้สึกเฉยๆมากเลย ไม่ได้มีอะไรให้คุ้มค่าในการกดเลยนั่นเองนะ ก็จะมีเท่านี้นะครับในส่วนของกลุ่มดาวของสคารามุต ต่อมาเนี่ยครับก็มาต่อกันใน artifact ของสคารามุตกันนั่นเองนะ ซึ่ง artifact ของสคารามุตเนี่ยครับที่ดีที่สุดเนี่ยครับก็จะเป็น flag ประจำตัวหรือ flag ใหม่ที่จะเข้ามาให้เราได้ไปฟาร์มกันใน patch 3.3 กันนั่นเอง ซึ่ง artifact เซตใหม่เนี่ยครับในกรณีที่เราตีได้เท่าๆกับ artifact เซตอื่นน่ะมันจะสร้างความเสียหายมากกว่า artifact เซตอื่นอยู่ที่ประมาณ 5-6%กรณีที่เราตีได้เท่าๆกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีทั้ง buff ความเร็วในการโจมตีจากนู่น buff ความเร็วในการโจมตีจากอันนั้นอีก ก็ทำให้ artifact เซตนี้เนี่ยยังไงมันตีได้มากกว่าเซตอื่น ๆ อยู่แล้ว คือ artifact เซตนี้เนี่ยครับถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ยกับการโจมตีเร็วเพิ่มตรงนู้นเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันจะตีได้มากกว่าชิ้นอื่นใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลองรวมทั้งหมดแล้วเราลองมาหารดูแล้วเนี่ย artifact ประจำตัวเนี่ยครับมันจะสร้างความเสียหายได้มากกว่า artifact อื่น ๆ อยู่ที่ประมาณ 113%เลย ซึ่ง artifact ที่ดีที่สุดมันก็จะเป็น artifact ประจำตัวของสคารามุสนั่นเองนะครับผมลองมาเนี่ยมันก็จะเป็นเซตยำต่างๆละไม่ว่าจะเป็นเซตยำอันนั้นเซตยำอันนี้คือ artifact ของละมุดเนี่ยมันคล้ายๆเซียวเลยครับในกรณีเซตยำนะส่วน artifact เซตประจำตัวเนี่ยมันก็จะดีที่สุดนั่นเองเหมือนเซียวเลย แต่อย่างที่เรารู้ครับ patch 3.3 มันเข้า เรายังไม่ได้เริ่มฟาร์มแน่นอน เราใช้เป็นเซต2 ATK 2 ลมก็ได้ครับ มันก็เบากว่าลงมานิดๆหน่อยๆแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยเราเปิดสคารามุสมาแล้วเนี่ยแล้วเรากำลังฟาร์ม flag ให้สคารามุสอยู่เนี่ยเราก็สามารถใช้ artifact เซตเซียวใช้ไปก่อนก็ได้ครับใช้จนกว่าเราจะฟาร์ม artifact ประจำตัวให้สคารามุสเสร็จกันนั่นเองนะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ artifact ของสคารามุสในส่วน stat ของ artifact ของสคารามุสที่เราใช้เนี่ยครับในส่วนของนาฬิกาเนี่ยเราจะใช้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลย ส่วนของถ้วยเนี่ยเราจะใช้เป็นโบนัสความเสียหายลม คือตอนแรกมันสามารถใช้ได้ 2 เซตไม่ว่าจะเป็นโบนัสความเสียหายลมกับเป็น ATK เปอร์เซ็นต์เพราะตอนแรกเนี่ยละมุดเนี่ยมันแจกโบนัสเยอะมากๆ แต่พอมันปรับนู่นปรับนี่มาใหม่เนี่ยมันทำให้เราใช้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเบากว่าโบนัสลมเยอะมากๆ ดังนั้นเราใช้เป็นโบนัสลมจะดีกว่าในส่วนของถ้วยนั่นเองนะ ในส่วนหัวเนี่ยครับเราสามารถใช้ได้ 2 แบบก็คือเป็น cri rate กับ cri damage เราเลือกดูเอาครับว่าเราใส่อะไรไปและ balance stat มันดีกว่ากัน ในส่วนของ sub stat เนี่ยครับเราจะใช้เป็น cri rate และก็ cri damage แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์และก็ ER จน requirement นะครับคือพอใจเราพอใจ ER เท่าไหร่เราก็เอาแค่นั้น แล้วก็เป็น ATK flat นั่นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ sub stat artifact ของสคารามุสนั่นเองนะ ต่อมาเนี่ยครับก็มาต่อกันในส่วนของอาวุธของสคารามุสนั่นเอง ซึ่งอาวุธของสคารามุสเนี่ยครับผมได้ลองคำนวณมาให้แล้วครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของตารางที่ผมลองคำนวณมานั่นเองนะ ซึ่งอาวุธที่ผมแนะนำของสคารามุสเนี่ยก็จะมีเป็นลอสมีเป็นโซลาร์โพลมีเป็นแบ็คคลิฟนั่นเองนะทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำวิชดิสถึงมันจะแรงมากก็ตาม เพราะว่าวิชดิสเนี่ยครับเราจะได้ buff แค่ 10 วิแรก ซึ่งวิชดิสเนี่ยครับมันมี cooldown ของ passive ที่นานคือมัน 30 วิ คือวิชดิสเนี่ยครับ10 วิแรกที่เราโจมตีเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายแรงมากๆ คือไอ้ตารางข้างล่างเนี่ยครับก็คือที่ผมไปลองคำนวณมาที่ไม่ได้ไปเฉลี่ย downtime ซึ่งมันแรงมากๆเลยครับที่ R5 ถ้าเราได้ buff เป็นโบนัสความเสียหายธาตุเนี่ยมันจะสร้าง damage ได้แรงกว่าประจำตัวเสียอีก 10 วิแรกมันจะสร้างความเสียหายแรงมาก แต่อีก 20 วิที่เหลือครับมันไม่มี buff มันก็จะเบาเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำวิดดิสเท่าไหร่ ถ้าคุณจะใช้วิดดิสสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยาก <laughs> สุ่มดวงเล่นคุณสามารถใช้วิดดิสก็ได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ เราสามารถใช้เป็นวิดดิสได้ ก็ลองไปเลือกดูเลือกชมกันเองครับว่าเรามีอาวุธอะไรของสคารามุสที่สามารถใช้ได้ก็ลองมาเทียบกับตารางที่ผมลองคำนวณดู ซึ่งไอ้ตารางตรงนี้นะครับมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ถ้าเกิดว่ามันมีการ buff มันมีการ nerf ตรงนู้นตรงนี้ มันก็จะทำให้อาวุธอีกชิ้นนึงดูดีกว่าชิ้นนึงก็อาจจะมีขึ้นได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถดูเป็นคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจได้แต่อย่าเพิ่งเชื่อ 100% เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครมันอยู่ในเซิร์ฟ test beta มันมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งเชื่อ 100%เราดูเพื่อประกอบการตัดสินใจของเราเองได้นะครับผม ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนอาวุธของสคารามุสนั่นเอง ต่อมาเนี่ยครับเราก็มาต่อกันตัวละครที่เล่นกับสคารามุตนั่นเองนะซึ่งตัวละครที่เราจะเล่นคู่กับสคารามุตเลยครับก็คือจะเป็นฟารุซัน ผมแนะนำให้คุณเล่นสคารามุตคู่กับฟารุซันไม่ว่าจะเป็นซีอะไรควรเล่นคู่กับฟารุซันนะครับเพราะว่าฟารุซันเนี่ยมัน buff โหดมากมัน buff เพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุ 30% ลดต้านทานมอนอีก 30% ซึ่งมันเยอะมากทำให้ละมุดคุณเนี่ยตีแรงขึ้นเยอะมากๆเลยนะในส่วนของฟารุซันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น C อะไรเนี่ยคุณสามารถใช้ได้เลยนะในส่วนของ C0 คุณก็สามารถใช้ได้ C6 ก็ใช้ได้หรือว่าเราจะเล่นเป็นฟารุซันคู่กับเบนเน็ตก็ได้ครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยคือช่วย buff ละมุดให้คุณตีแรงมากๆอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำก็จะมีเป็นฟารุซันเป็นตัวคู่บุญของละมุดเลยเราเล่นฟารุซันคู่ละมุดไปเลยนั่นเองนะครับผม ในส่วนของเบนเน็ตเราก็สามารถเอามาเล่นได้นะเอามา buff ATK ให้กับสคารามุตและให้สคารามุตดูดไฟจากเบนเน็ตก็ work เช่นกันครับดังนั้นเนี่ยเราจะมี2ตัวที่จะเล่นได้ก็คือเป็นฟารุซันกับเบนเน็ตส่วนอีกสล็อตนึงเนี่ยมันน่าจะเป็น slot flex เราสามารถใส่อะไรก็ใส่ได้ในส่วนของตัวละครที่เราเล่นกับสคารามุตเนี่ยมันก็จะมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นจงลี่คุณเอาจงลี่มาลดต้านทานมอนเอามา ป้องกันไม่ให้ละมุดโดนยิงเอายุนจินมา buff flat damage ของการโจมตีปกติเอานายน้อยมาช่วยสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติและยังดูดธาตุน้ำจากนายน้อยได้หรือว่าจะเอาฟิตมาช่วยสร้าง damage ข้างล่างและยังดูดธาตุไฟฟ้าจากฟิตได้เอาโรซาเลียมาแจก crit rate ดูดธาตุน้ำแข็งจากโรซาเลียเอายาเอะมาเล่นสร้างความเสียหายข้างนอกและก็ดูด buff ธาตุไฟฟ้าจากยาเอะหรือว่าจะเป็นคาซึฮะเล่นสายคีก็สามารถเล่นได้ครับเพราะว่าเราอย่าลืมเราใส่เป็นฟารุซันไปคาซึฮะสายคีเราแรงแน่ๆครับเพราะว่า buff ฟารุซันโหดทำให้คาซึฮะสายคีก็สามารถเล่นได้นะคือไอ้ส่วนตัวละครที่เล่นตรงนี้นะครับผมยังไม่ชัวร์เพราะว่าการเล่นจริงๆของละมุดมันมีทั้งการดูดธาตุมีนู่นมีนี่มีเยอะมากๆเลยครับดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้า confirm เท่าไหร่ว่าตัวละครไหนเล่นกับซาคารามุดแล้วมันดีมากๆแต่ตัวละครที่ผมพอจะคิดออกเล่นกับละมุดตอนนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมซึ่งใครเห็นว่ามันมีตัวละครอีกหลายๆตัวสามารถเล่นได้คุณก็สามารถลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าตัวนี้ก็เล่นได้นะทีมนี้ก็อาจจะเล่นได้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของตัวละคร ที่เราจะเล่นกับละมุดนั่นเองนะ ถ้าเราถามว่าซาคารามุตเนี่ยมันเก่งระดับไหนผมมองว่าซาคารามุตเนี่ยมันอยู่ในช่วงกลางๆคือตอนแรกเนี่ยครับผมคิดว่าซาคารามุตเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้าง damage single target คือสร้าง damage เดียวคล้ายๆโยอิเสียอีกแต่พอมาตอนนี้นะครับผมได้เห็นแล้วว่าละมุดมันไม่ได้เป็นตัวละคร single target จ๋าซะขนาดนั้นมันยังมี damage AOE ข้างๆโดนมอนข้างๆได้อีกถ้าถามว่ามันเก่งในระดับไหนผมมองว่ามันอยู่ในช่วงกลางๆครับอาจจะช่วงกลางๆถึงเก่งมากระดับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเก่งพอๆกับเซียวแต่ว่าเซียวจะมีข้อดีตรงที่มันสร้างความเสียหายมอนหมูได้ดีกว่าแต่ละมุดก็จะสร้างความเสียหายมอนเดี่ยวได้ดีกว่าเซียวนั่นเองนะผมมองว่ามันอยู่เก่งอยู่ระดับเซียวครับถ้าเกิดว่าคุณ ชอบละมุดเนี่ยและอยากเปิดละมุดมาเล่นเนี่ยผมมองว่าละมุดเปิดได้ครับถือว่าเป็นตัวละครตัวเลือกอีกตัวนึงเอามาเล่นสนุกได้ไม่ว่าจะเป็นเล่นการสำรวจตรงนู้นบินตรงนี้คือ gameplay ของละมุดผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะใหม่เพราะว่ามีทั้งการดูดธาตุมีทั้งการดูดธาตุได้ buff มีทั้งบินตีมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่มี gameplay ที่น่าสนใจแต่ว่าตัวละครอย่างซาคารามุสเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งแบบ meta จ๋าๆขนาดนั้นณตอนนี้นะณตอนนี้ in paper นะผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็น meta แบบโหระดับไนฮิดะระดับเชียงหลิงระดับไรเดนอะไรพวกนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่ถามว่าเอามาเล่นได้ไหมผมมองว่าเล่นได้ครับมันอยู่ในช่วงกลางๆไม่ได้เก่งเบ้อเวอร์ไม่ได้อ่อนมากๆอยู่ในช่วงกำลังพอดีมาตรฐานแล้วนะในส่วนของสคารามุสเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าคุณจะเปิดสคารามุสมาเล่นหรือไม่เปิดเนี่ยคุณก็ลองชั่งใจลองเทียบเอาดูนะครับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยครับก็จะมีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ